สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องทีมงานขอบตาดำ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและกะ สวัสดีแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม สำหรับคลิปนี้มีเรื่องเว้ามาจานะครับกะจะบอกว่า อยากสิบอกว่าอนุโมทนาสาธุนำนะครับผม กาสืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับ ที่บอสโจนะครับเพิ่นได้โพสต์ว่ามีแม่ของผู้หนึ่ง ซึ่งแม่ผู้นั้นเนี่ยเพิ่นฮักและก็มักสาวน้อยเพชรบ้านแพง วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่นะครับลูกเพิ่นนะครับกลับปล่อยพลังงานลบแล้วก็โพสต์หรือว่าสร้างคอนเทนต์ต่างๆที่บ่ดีกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับมาโดยระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ และที่นี่นะครับแม่เพิ่นก็ได้นะครับมาลักษณะแบบว่าขอความช่วยเหลือเนาะนะครับน่าจะเป็นเรื่องการเงินนั่นแหละนะครับจากบอสโจนะครับซึ่งเมื่อวานบอสโจเพิ่นก็บอกว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับเอ่อเพิ่นก็จะเอาเงินไปซื้อของมาขายค้าขายนะครับ ซึ่งนะครับผมเนี่ยนะครับเคยค้าขายนะครับครอบครัวผมก็ค้าขาย ผมก็ใจในจุดนี้ครับพ่อค้าแม่ค้านะครับมันเมื่อยนะครับเห็นยามใดก็เลยตนเพราะว่าเป็นอาชีพที่เจ้าของเคยเฮ็ดมาก่อนคือกันนะครับ แล้วก็เมื่อเมื่อวานนี้บอสเพิ่นก็ได้พิมพ์บอกไปว่าเดี๋ยวสิให้น้องอุ๋งอิ๋งลูกสาวผมโอนให้ แล้วก็ล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับคืนของวันที่สิบหกนั่นแหละครับบอสโจนะครับก็ได้ให้น้องอุ๋งอิ๋งโอนให้แล้วนะครับซึ่งตามที่โพสต์ใช่ละฟังได้ละนี่ครับตามที่โพสต์นี่แหละพี่น้องผมก็ได้แคปมาให้เบิ่งนะครับเพิ่นก็เฮ็ดเป็นคลิปให้แล้วในทางช่องใหญ่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องก็เข้าไปเบิ่งได้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้โอนให้แล้วแล้วก็อยากจะอนุโมทนาสาธุบุญนำก็คือว่านะครับบ่ได้ให้ยืมครับพี่น้องไม่ให้ยืมนะครับโอนให้เลยนะครับผมไม่ให้ยืมอืมผมให้เลยครับแม่สู้ๆและเป็นกำลังใจฮักแพงครับแม่อืมแล้วก็บอสในคลิปนั้นนะครับบอสมันก็ได้ อ่า เชิญ อ่า เฒ่าแม่เนาะ ผมมัก ผมมักเอิ้นผู้เฒ่าหรือผู้ที่แบบอาวุโสที่แบบเฮานี่ ผมมักเอิ้นว่าเฒ่าแม่นะครับ มันเป็นผมเอิ้นเองนี่แหละนะครับ ก็ว่าให้ไปร่วมงานนำนะ วันที่สิบห้า สิบห้ากรกฎาคมปิดวงนั่นแหละครับ อืม อยู่โดมนะครับผม แล้วก็ เป็นคือผมว่าบ่พี่น้อง อืม น้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจนะครับ เกิดวันพฤหัสเป็นวันครู ครูผู้มีแต่ให้ครับ อืม มันเป็นจากเขาเอิ้นว่าจิตใต้สำนึกนะครับ บางเทื่อบ่มีปานใดก็ให้เด้ เมตตาจิตครับ เกิดจากเมตตาจิต เกิดจากจิตใต้สำนึก ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของบุคคลทั้งสองก็คือบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง มันตรงกันครับ มันตรงกัน อืม แล้วมันจะเป็นการให้อันยิ่งใหญ่มหาศาล อืม แล้วก็บอสเพิ่นก็ได้ อ่า เขาเรียกเอิ้นว่าแนบคำเว้า อืม ประกอบคำเว้าที่ว่าบ่เกลียด บ่แค้น ไม่โกรธไม่แค้น อืม ให้มาเบิ่งแม่ ให้มาดูแลแม่ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิได้ดี อืม เพิ่นก็บอกอยู่เสมอนะครับ เลาบ่เคยด่าบ่เคยอันนี้เดะ เลาก็พิมพ์ดีพิมพ์หยัง ผมก็บ่เข้าใจในจุดนี้คือกันว่า เอ๊ะ เพิ่นคิดจั่งใดคือกันนะครับพี่น้อง เออ คือบอสเพิ่นไปเฮ็ดหยังให้ล่ะแหม แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งไปเฮ็ดหยังให้ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเฮ็ดหยังให้เพิ่น อืม คลิปนี้บ่ได้มี บ่ได้มีแต่เพียงนี้นะครับ <coughs> ผมจะเอา อ่า อันหนึ่งมาให้เบิ่ง อืม โพสต์โพสต์หนึ่งมาให้เบิ่ง ผมไปพ้อมาครับ หลายคนก็จะไปพ้อแล้วล่ะ แต่หลายคนอาจจะยังบ่สังเกต ผมสังเกตว่า เอ๊ะ มันเป็นไปได้บ่ ผมจะมาถามพี่น้อง มันเป็นไปได้อยู่บ่ อ่า นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งครับ อืม <coughs> ผมสิให้พี่น้องสังเกตก่อนนะครับ ผมสิให้พี่น้องสังเกตก่อนนะเด้อ <coughs> อืม เดี๋ยวผมสิ เดี๋ยวผมสิบอกว่าผมสังเกตเห็นอิหยัง นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ กระทู้นี้หลายคนก็อาจจะเห็นแล้วเนาะ บางคนเพิ่นก็บ่ทันเห็น ผมก็แค่อยากจะมาถามครับว่า อันนี้บ่เกี่ยวกับบอสโจ เดี๋ยวลบของ ของบอสโจออกก่อน พี่น้อง ไม่คือลบยากเลยเหรอเฮ้ออ่ะ นี่พี่น้อง ผมอยากให้สังเกตครับ สังเกตซอยกัน อืม ว่ามันแม่นบ่ครับ อืม นี่ บางคนก็อาจจะเห็นแล้วนะครับ โพสต์นี้บางคนก็อาจจะเห็นแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเบลอนะครับ ผมขออนุญาตเบลอพี่น้องไปหาเอาแล้วกันนะครับ อืม บ่ฮู้ว่าผมลงคลิปเนี่ยเพิ่นจะลบบ่นะครับ เออ พี่น้องก็ไปหาเบิ่งนะครับ ผมขออนุญาตเบลอในบางส่วนนะครับ เพราะว่าคนที่เพิ่นคอมเมนต์หรือว่าบุคคลที่อยู่ในภาพ ใน ใน ในกระทู้เนี่ย เพิ่นอาจจะบ่ได้เฮ็ดแบบนั้น เพิ่นอาจจะบ่ได้พิมพ์หรือว่าบ่ได้อิหยังต่างๆ ผมขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้นะครับ ผมขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้นะฮะ แล้วก็พี่น้องให้สังเกตนะ ให้สังเกต อ่ะ พี่น้องสังเกตเบิ่งเอา ผมให้สังเกต อืม ให้เวลาสังเกต พอแล้วเนาะ นะ ทีนี้มาเบิ่งอีกรูปหนึ่งผมสิบอกนะครับ จุดสังเกตที่ผมเห็นนะครับ จุดสังเกตนะครับ ปึ๊บ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ พี่น้องเห็นบ่ อืม ผมกะบ่ได้ อ่า มีความเชี่ยวชาญด้านนี้นะครับ ผมอยากจะถามพี่น้องว่า คือ คือในรูปเนี่ย มันอยู่ในกระทู้เลยเด้ อืม บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิลบบ่นะ แต่ว่านี่คืออีหลีหลายคนก็เห็นนะครับ ผมบ่ฮู้ว่า <coughs> ดูครับ รูปเนี่ย เพิ่นแคปมา แคปมาแล้วมาตั้งกระทู้ มาตั้งกระทู้ครับ เนี่ย แคปมา แล้วมาตั้งกระทู้เป็น เป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ เป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ ผมไปเจอมา ผมอยากรู้ว่า คอมเมนต์เนี่ย คอมเมนต์เนี่ย ใช่ละ เนี่ย คอมเมนต์เห็นบ่ รูปที่ผมวงกลมด้านล่างเนี่ยครับ ที่ว่า สาม สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย สาม สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เห็นบ่ ผมวงกลมแดงๆเนี่ย แล้วก็พี่น้องเบิ่งข้างบน นี่ข้างบน นี่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เห็นบ่ครับ ไหนล่ะ มันแฮงชี้ยาก นี่ นี่ตรงเนี้ย พี่น้องเบิ่ง ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่แล้ว คอมเมนต์ด้านล่าง สาม สัปดาห์ที่แล้ว มันสามารถเกิดขึ้นก่อนได้กระทู้เหรอครับ มันเกิดขึ้นก่อนได้ป่ะครับ คอมเมนต์ สาม สัปดาห์ที่แล้ว แต่กระทู้เพิ่งสร้าง ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่แล้ว อืม บ่ฮู้ว่าผมอาจจะ มันอาจจะเป็นข้อผิดพลาดก็ได้เนาะ เดี๋ยวมันอาจจะเป็นข้อผิดพลาดทาง อ่า ระบบหรือว่า หรือว่าของผมเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องขอประทานอภัยก่อน <laughs> นะครับ แต่ผมเห็นแบบนี้อีหลี อืม หลายคนก็เห็นครับ หลายคนก็เห็น เอ่อ เพิ่นอาจจะลบหรือลบก็บ่ฮู้นะครับ ซึ่งผมได้เบลอไว้แล้วเด้ เพราะว่าคนที่อยู่ในกระทู้หรือว่า บุคคลที่เป็นชื่อเนี่ยเขาอาจสิบ่ได้เฮ็ดเขาอาจสิบ่ได้พิมพ์อาจสิบ่ได้หยังก็อาจสิบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องก็ได้เพราะว่ามันแปลกผมบ่เคยเห็นว่าคอมเมนต์มันจะเกิดก่อนกระทู้ได้ยังไงกระทู้มันต้องเกิดก่อนคอมเมนต์แล้วแล้วเอามาแปะกันอย่างเงี้ยคือมันบ่แม่นเด้ผมว่าผมว่ามันบ่แม่นหรือจั่งใดอ่าผมตั้งคำถามไว้นะครับหรือว่ายังไงทุกคนมีความคิดเห็นว่าจั่งใดกับกับกระทู้กระทู้นี้หลายคนเห็นแล้วนะครับแต่ผมจะไม่ชี้เป้าว่าอยู่ที่ไหนไปหาเอาเองไปหาเอาเองนะครับแล้วก็ผมไม่ได้เป็นคนทำขึ้นมันเกิดขึ้นอีหลีนะครับทุกคนก็เห็นหลายคนหลายท่านนะครับผมโอเคครับอ่ะกะสำหรับคลิปนี้ช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายอย่าลืมครับพี่น้องกำหนดการทีเซอร์นะครับกำหนดการทีเซอร์มื้อนี้ครับวันที่สิบแปด หกโมงแลงครับทีเซอร์ของเพลงน้ำตาอีหลาน้อยครับเพิ่นจะปล่อยนวโจจะปล่อยหกโมงเย็นคืนนี้ครับพี่น้องผมมาสิน้ำตาน้ำตาไหลตั้งแต่ทีเซอร์แล้วแหละทีเซอร์คือจุดที่ peak ๆจุดที่ทำให้น่าสนใจเป็นบางส่วนของของเนื้อหาหลักนะครับซึ่งมื้ออื่นนะครับจะปล่อยนะครับปล่อยเพลงเต็ม เอ็ม วี เต็ม เก้าโมงเช้านะครับ สามโมงเช้า เก้านาฬิกาพี่น้องวันที่อ่าสิบเก้านะครับก็โอเคนะครับพี่น้องก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับผมจังไดผมก็คิดว่าเพลงนี้น้ำตาไหลแล้วก็สิเป็นเพลงส่วนตัวของน้องอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะแล้วก็เป็นเพลงแรกที่บอสโจแต่งจบแต่งครบให้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็บ่ได้เราแต่งก่อนอันนี้เราแต่งนะครับเราแต่งเพลงอยู่แต่ว่ามันยังไม่จบสักเพลงนะครับแต่ทีนี้เป็นเพลงแรกที่แต่งจบตีสามกว่านะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องนะครับใส่วิจารณญาณเยอะๆนะครับคิดดีนะครับทำดีเดี๋ยวสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราเองเฮาเองนะครับผมเนาะการให้เหมือนติบอสกับน้องอิงให้การให้ที่ดีคือการให้อภัยการให้ที่ดีคือการให้ทานให้ผู้ที่ตกทุกข์ลำบากนะครับนั่นแหละคือการให้อันประเสริฐนะครับอย่างไรก็ขอให้พี่น้องโชคดีทุกคนทุกท่านฝากกดติดตามกด Subscribe กับทางช่องทีมงานขอบตาดำเด้อครับขอบพระคุณสวัสดีครับ